หน้าคุเ<ไ>ป็นอะไรไหมหนูได้อยากแม่คอนเทสต์นีเ่เราทำอะไรนะคะวันนี้เราจะลองเอาแหนมเนี่ยใส่ไข่ใส่โหระพาแล้วก็ใส่พริกแกงอากดูรสชาตเป็นไงคิไว่าเป็นหนังหมูแล้วก็เนื้อแบบเนื้อหมูเห็นป่ะเนื้อหมูอ่าดูคนแค่นี้ก็น่ากินแล้วว่า หน้ากูเป็นไรไหมน้ายังเลิมๆค่ะกูไม่ได้อยากได้คอนเทนต์สิแล้วความทำโพสกับเธออ่ะไม่ช่วยแต่กินต่อไปเรื่อยๆอ่ะเพราะมันเริ่มแสบเริ่มจะดำเนี่ยเอ๊ะเราแม่บ้านทอดยังไงเราไม่โดนวะแต่ที่ระเบิดอ่ะคืออะไรหนังหมูมันระเบิดอ๋อใช่ใช่พี่หอมแล้วเขาเจียวแหนมเขาทำยังไงอ่ะแม่กะเรนเราก็ว่าเราก็ทำเหมือนไข่เจียวป่ะมัน่ายภาพตรงไหนวะทุกคนภาพตรงไหน แล้วก็อัปเดตนะคะมันก็ยังเป็นซ้ำๆดำๆแบบนี้นะคะจางไปเยอะนะแต่มันก็ยังยเป็นดำๆอยู่ค่ะ